กับข้าวซื้อเห็ดนะคะ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาซอมขามเสียไปหนึ่งเนาะค่ะบัดนี้เนาะ สิร้องเพลงให้นำ สิร้องเพลงให้ฟังนำเด้อค่ะมื้อนี้พี่น้อง <laughs> เฮ็ดกับข้าวไปนำ ร้องเพลงให้ฟังนะคะพี่น้อง เจริญอาหาร เจริญเฮ็ดกับข้าว ม่วนบ่ม่วนก็ฟังนะคะเนาะ พอเฮ็ดกับข้าวแล้ว <laughs> เพลงเขียนขึ้นมาปะลุบบุบบับนะคะ เขียนแล้วก็มาหัดร้องนะคะพี่น้อง มาหัดร้อง สิร้องให้ฟังเด้อค่ะพี่น้อง ม่วนบ่ม่วนก็ฟังนำกันนะคะ พอได้เฮ็ดกับข้าวเป็นหมู่กันนะคะ <laughs> ผู้เฒ่ามักม่วน <laughs> มาสิร้องให้ฟังจ้า เบิ่งโน้ตไปพร้อมนะคะเนาะ <laughs> มันก็สิร้องได้นะคะเนาะ ได้กะตาห้อยซอ เดินออกประตูไวๆ หลานฮ้องเจ้าสิไปไส คือฟ้าวคือไว เจ้าสิไปไสแม่ใหญ่ จะไปหัวนาปลายท่ง ขึ้นโคกเข้าดงเก็บเห็ด เขาลือ เขาเล่า เขาซา ว่าเห็ดนั่นนา มันออกหลายหลาย ว่าเห็ดนั่นนา มันออกหลายหลาย เดินรอบหัวนาปลายท่ง เดินอยู่บ่ฮู้กี่หน ลบไปวนมา จนว่าข้อยเมื่อย เห็ดมันออกอยู่ไส เห็ดมันออกอยู่ไส หรือว่าต้มตั๋วข้อยมา <laughs>